พ้อเห็ดดำจ้ะพี่น้องมานี่จ้า นี่นี่นี่ งามงามเลย สวยมากนะคะ มาเก็บเห็ดกันเด้อ เห็ดดำเห็ดเหิดเด้อจ้า Trattkantarell นี่มือ กรรไกรตัดจ้ะ ดอกกำลังสวย สวยงามสวยงาม วันนี้วันที่วันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดหรือเปล่า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะ หลายค่ะ กำลังขึ้นสวย ฝนตกกันมากแต่แต่ว่าฝนมันเศร้าตกแล้วมันขึ้นซื่อๆ เห็ดกับหญ้าสีเดียวกันเลยพี่น้อง สวนบ่ ใครก็ชอบกินเห็ดนี้นะคะ เก็บกับบ่ได้บ่มีคนมาเก็บ ป่านี่ไผก็มาบ่ฮอดจ้ะ ป่าเห็ดเหลืองกับป่าเห็ดดำโดยเฉพาะเด้อ สวยงามกรรไกรตัดขาจุกๆพอดีเลย เท่าจ้ะ กำลังนมๆสอน เห็นบ่นี่ สีน้ำตาลต้นไม้ใบไม้เนาะ ถุงมือใหญ่โพด แนมบ่เห็น ถุงมือใหญ่แนมบ่เห็น นี่จ้านี่ ไก่ตัดสับๆๆไก่ตัดขามันก็สิงามนะ ถ้ามีดตัดมันขามันแตก ขามันสีมันแตก เริ่มเฒ่าแล้วสิเฒ่าไปแท้ ฝนเศร้าตกเลยจ้าขึ้นมาแทนตอนนี้ ได้เข้าป่าก็ระวังเด้อคันลมแห้งๆให้ออกจากป่าเด้อจ้าเพราะว่าบ่ซั่นต้นไม้มันสิล้ม คันลมแห้งๆฟ้าวออกเพราะว่าต้นสนมันบ่มีหากแก้วเนาะ ล้มง่ายจ้ะนี่ จ้าอยู่นี่เก็บเห็ดดำ เห็ดงามงามยาย โอเคนะจ้าไปต่อ ไปต่อนะคะไปต่อ ฮะ